汉语教程 บทที่1第一课แปลว่าบทที่หนึ่ง你好สวัสดี ต่อไปเป็นบทเรียนค่ะ课文บทเรียน A 你好สวัสดี B 你好สวัสดี คำศัพท์ค่ะ生词แปลว่าศัพท์ใหม่ คำที่หนึ่งหนี แปลว่าคุณหรือเธอ好แปลว่าดีหรือสบายดีค่ะ你好แปลว่าสวัสดีอี แปลว่าเลขหนึ่งอู่ แปลว่าเลขห้าป้า แปลว่าเลขแปดต้า แปลว่าใหญ่ ปู้ แปลว่าไม่ โข มีสองความหมายค่ะถ้าเป็นคำนามแปลว่าปากแต่ว่าถ้าเป็นการบอกปริมาณโขจะเป็นการบอกจำนวนนับ ของสมาชิกในครอบครัวค่ะ ต่อไปคำที่9ค่ะป่าย แปลว่าสีขาวหนีแปลว่าผู้หญิง คำสุดท้ายคำที่11หมาแปลว่าม้า ต่อไปเรามาอ่านทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ第一课บทที่หนึ่ง你好สวัสดี课文บทเรียน A 你好แปลว่าสวัสดี B ก็ตอบว่า你好สวัสดี生词ศัพท์ใหม่หนี คุณหรือเธอ好ดีหรือสบายดี你好แปลว่าสวัสดีอี เลขหนึ่ง อู เลขห้า ป้า เลขแปด ต้า ใหญ่ ปู้ ไม่ โข คำนามจะแปลว่าปากเป็นลักษณะนามเป็นจำนวนนับของจำนวนสมาชิกในครอบครัวค่ะ ป่าย สีขาวหนู ผู้หญิง หมา ม้า